ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กได้มีโอกาสขึ้นมาที่ ห้องด้วยว่า อบรมวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของการใส่เฝือกวันนี้เป็นวิทยากรนะมีน้องๆเยอะแยะเลยนะ นี่ฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเดินชมบูธว่ามีบูธอะไรบ้างดูฮะนะ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะบรรยากาศนะ หมอน้องๆก็จะมาเปลี่ยนชุดกันนะ เนี่ยชุดสีเขียว นี่ฮะ นี่ฮะ ก็ถือว่าบรรยากาศ ดีเลยทีเดียวนะ เป็นไงพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมนะ <laughs> สู้ๆนี่ฮะ ก็มีบริษัท มาเป็น เปิดบูธนะ หลากหลายบริษัท นี่ฮะบริษัทเฟือก อุปกรณ์ต่างๆนะ ก็เดินชมบูธกัน เป็นผู้สนับสนุน การประชุมวิชาการครั้งนี้นะ นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในหน่อยดูบรรยากาศข้างในนิดนึง บรรยากาศของ ห้อง ที่เราจะทำเวิร์กช็อปกัน นี่ฮะ เนี่ยสามารถที่จะทำเวิร์กช็อปกันได้ นี่แบ่งเป็น5กรุ๊ป6กรุ๊ปนะประมาณนั้น นี่ เรื่องของการใส่เฝือกต่างๆ แล้วก็จะมีการบรรยายด้วยนะฮะ นี่ นะก็ รออีกไม่นานเราก็จะเปิดการประชุมวิชาการนะอันนี้มาชมบรรยากาศกันก่อน การดูบูธ โอ้ดูบรรยากาศครับบรรยากาศแบบ อ๋อ น้องๆที่มาเรียนรู้กันฮะนะก็ อันนี้ก็จะมาเดินรับเอี้ยมกันแล้วก็จะใส่เอี้ยมกันเลยนะ นี่ ก็เก็บบรรยากาศถ่ายรูปกันหน่อยนะฮะนี่
เอาสตาฟด้วยไหมหรือว่า น้องรวมเลยครับรวมเลยแล้วเดี๋ยวสตาฟไปดูรอบๆ เอาอย่าง